สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม
โอเคผมทาง Official เนี่ยได้ปล่อยภาพใบ้ตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้าเกมมาในเกม One Piece Bounty Rush ออกมาแล้วนะผมก็ภาพแรกเนี่ยก็น่าจะเดากันได้อยู่เป็นบูเล่นะฮะจุดสังเกตแรกเนี่ยคือตรงทรงผมนะฮะเป็นสีม่วงนะผมเสื้อที่ใส่เนี่ยเป็นสีขาวนะฮะตรงเล็บเนี่ยจะเหมือนจะเป็นแบบเล็บแหลมๆนิดนึงนะผมและตรงเขียวๆเนี่ยก็เป็นเสื้อที่เธอใส่นั่นเองนะผมก็บอกเลยว่าตัวนี้คือบูเล่แน่นอนนะฮะตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยผมในวันพีชนะนั่นคือแครกเกอร์นั่นเองนะผมก็สังเกตจากทรงผมเนี่ยคือชัดแล้วนะผมยังไงก็เป็นแครกเกอร์แน่นอนนะผมหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของสองตัวละครนี้เลยเนี่ยนั่นคือ skill ของสองตัวนี้นะฮะตัวแรกเนี่ยคือบูเล่นะค่อนข้างน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะผมทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ความสามารถของบูเล่นะคือแบบมีมิติกระจกใช่ไหมฮะสามารถไปซ่อนตัวในกระจกได้สามารถไปไหนก็ได้ที่มีกระจกนะผมไอ้บูเล่เนี่ยมันน่าจะแบบมีความสามารถที่แบบแปลกๆหน่อยหรือเปล่านะผมอาจจะแบบว้าไปธงอื่นได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าผมทุกที่ที่มีกระจกเนี่ยก็ไม่รู้จะเป็นเอ่อมีความสามารถพิเศษแบบไหนนะผมก็ค่อนข้างน่าสนใจเอามากๆเลยนะผมก็ต้องรอดู skill เอาผมวันนี้สองทุ่มนะฮะตัวต่อไปที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะผมผมอยากได้มากๆเลยนะผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเหมือนแครกเกอร์เนี่ยเหมือนจะมาเป็นร่างแบบร่างมนุษย์ด้วยนะผมร่างหลักเขาอะฮะทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ความสามารถของแครกเกอร์ดีผมด้วยการสร้างรบบิสกิตนะผมที่มีความแข็งมากๆเลยนะผมก็คือลูฟี่นี่คือแบบหนักมือเลยนะผมและอีกอย่างเนี่ยแครกเกอร์เนี่ยนอกจากมีความสามารถจากผลปีศาจที่แบบโหดมากๆแล้วเนี่ยคือพลังฮาคินี่คือแบบสุดยอดเหมือนกันนะผมคือแข็งแกร่งมากๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็ดาบที่เขาใช้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องเหมือนกันนะผมผมก็เลยลังเลว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะเอาเด่นทางด้านไหนนะผมเด่นทางด้านตัวแครกเกอร์เลยไหมหรือว่าจะเด่นทางด้านเสกทหารกองทัพบิสกิตหรือเปล่านะผมก็ค่อนข้างน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะ แล้วก็หนึ่ง skill ที่อยากให้มีเลยผมนั่นคือการแปลงร่างเป็นนักรบบิสกิตนั่นเองนะผมน่าจะเป็นอะไรที่เท่เอาเรื่องเลยนะฮะก็อยากให้มีมากๆเลยนะผมจริงๆแครกเกอร์เนี่ยมันไม่ควรมีแค่สอง skill นะ <laughs> จริงๆอยากให้แบบเสกนักรบแครกเกอร์เป็นกองทัพอะไรแบบนี้ก็ได้นะผมหรือว่าจะมีพลังดาบการแบบฟันนู่นนั่นก็ได้เลยผมมาได้หมดเลยนะก็ที่แน่เนี่ยขอแค่แปลงร่างเป็นนักรบแครกเกอร์ก็พอแล้วนะผมก็จะสุ่มให้แบบเวลร้อยไปเลยนะผมโอเคจะเป็นก็ต้องรอติดตามแล้วกันนะต่อไปมาเดาสายแล้วก็สีของสองตัวละครนี้ดีกว่านะฮะตัวแรกเนี่ยคือบูเล่นะผมก็อย่างที่ผมบอกไปผมว่าความสามารถของปีศาจของบูเล่เนี่ยมันสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะความสามารถแบบนี้เนี่ยมันจะเหมาะเป็นสายไหนได้อีกนะผมนอกจากสายวิ่งนั่นเองนะสมมติว่าถ้าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ย create จริงๆเนี่ยผมว่ายังไงบูเล่ก็น่าจะมีความสามารถที่แบบ warp ไปธงศัตรูได้อะไรแบบนี้นะผมหรือว่า warp ไปได้แบบทุกธงเลยอะไรแบบนี้นะฮะ สมมุติว่าถ้าไม่ใช่สายวิ่งจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสายโล่นะผมอาจจะแบบว้าไปแบบป้องกันธงอะไรแบบนี้หรอ <laughs> ก็ต้องรอดูนะผมว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าสีที่อยากให้มาเนี่ยขอเป็นสีเขียวแล้วกันนะผมสำหรับบูเล่นะผมตัวต่อไปนะผมแครกเกอร์นั่นเองนะผมแครกเกอร์เนี่ยขอให้เป็นสายหมัดนะผมสายหมัดสีอะไรก็ได้นะผมแต่อยากให้เป็นสายหมัดสีฟ้ามากที่สุดนะผมรองลงมาเนี่ยอยากให้เป็นสีแดงนะอ่าสุดท้ายเนี่ยอยากให้เป็นสีเขียวนะผมแต่ว่าอ่าสายที่รองลงมาเนี่ยไม่อยากจะให้เป็นสายวิ่งเลยนะอยากให้เป็นแบบ เอ่อสายโล่ก็ได้นะผมแต่ว่าสายวิ่งก็ดีเหมือนกันนะผมแต่ว่าสายหมัดนี่คืออันดับหนึ่งเลยผมที่อยากให้เป็นนะก็จะเป็นสายอะไรก็ช่างนะผมขอแค่มี skill การแปลงร่างเป็นนักรบบิสกิตเท่ๆก็พอแล้วนะผมขอแค่นี้พอนะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางตัวเกมเนี่ยมันแบบมีการแบบวางตัวละครได้ตรงวันมากๆเลยนะผมอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะผมวันพรุ่งนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมฮะก็วันที่ยี่สิบแปดกุมภาเนี่ยจะเป็นวันบิสกิตของญี่ปุ่นนั่นเองนะผมแล้วคือตัวละครอย่างแครกเกอร์เนี่ยก็เข้าวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงพอดีด้วยนะผมเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะผมก็แบบโหวันพิเศษพิเศษกับตัวละครพิเศษพิเศษแบบนี้ก็ต้องสุ่มจนเวลร้อยอยู่แล้วนะผมโอเคผม skill ทั้งสองตัวละครนี้จะเป็นยังไงเนี่ยสองทุ่มวันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะผมใครมีความเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ